สิ่งสำคัญผมว่ามันคือการเชื่อมต่อกันระหว่างโค้ช2คนนี้ การเชื่อมต่อกันระหว่างยุค ซึ่งผมรู้สึกว่า มันมาจากการ เปิดใจของนักเตะลิเวอร์พูลด้วย เราก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาทั้งซีซั่นเนี่ยลิเวอร์พูลทำสิ่งนั้นให้เห็นจริงๆ
อืม
นะครับ มันจะไม่เกิดสิ่งนี้ขึ้นเลยถ้าสมมติว่าโอเคไอเรื่องของวิธีการเล่นอะไรต่างๆความสุดยอดของนักเตะเนี่ยผมว่าเราเห็นกันอยู่แล้ว หรือความรู้สึกของนักเตะลิเวอร์พูลด้วยซ้ำที่ว่าเฮ้ยไม่เสริมทีมเลยอะก๊อต
อ่าใช่
เราไม่เสริมทัพเลยเราจะมีความมั่นใจที่ไหนในการไปลุ้นแชมป์
ครับ ไม่เสริมตัวหลักเลยเสริมตัวจริง
แต่คือสุดท้ายอะเฮ้ย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นว่ะเราเชื่อในโค้ชใหม่ที่เข้ามา
ครับ
เราเชื่อในระบบที่เราทำกันอยู่แล้วก็สุดท้ายมันก็ต่อยอดมาจนกระทั่ง
โอเค
ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ได้สำเร็จ
โอ้โหก็เป็นรอยต่อจากเยอร์เกนคล็อปแล้วก็อาร์เน่อ สล็อตที่ถ้าย้อนไปช่วงต้นฤดูกาลโหมีน้อยคนมากอะที่คิดว่าสล็อตจะสามารถทำได้แชมป์ตั้งแต่ฤดูกาลแรกนะครับแต่ว่าสามารถสานต่อขุมกำลังเดิมแล้วก็มีลายเซ็นมีวิธีการของตัวเองนะครับแล้วก็สำหรับแชมป์นี้สำหรับผมก็เป็นทีมที่มันเป็นรางวัลของความคงเส้นคงวาแล้วก็ปีนี้ชัดเจนมากว่าลิเวอร์พูลคงเส้นคงวามากที่สุดแล้วก็มี
ครับ
gap ที่ห่างจากอย่างอาร์เซนอลอันดับ2เนี่ยชัดเจนมากๆแล้วก็มีตัวผู้เล่นที่ peak ได้ถูกจังหวะผมยังชอบคำพูดพี่โตตั้งแต่สัปดาห์แรกถึงตอนนี้เสมอเลยว่า world class หน้าปากประตูทั้งสองฝั่งเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ส่วนเสริมที่มันก้าวขึ้นมารวมถึงโอ้โหแม็กอลิสเตอร์กราเฟนแบกเราดูแต่ละเกมก็สุดยอดมาก
แล้วก็จุด key สำคัญที่ก๊อตพูดไปแล้วแล้วผมว่ามันเป็นเขาเรียกว่าไง เป็นฝีมือของอาร์เน่อ สล็อตที่สุดเลยนะ
อืม
คือการ ใช้งานไรอัน กราเฟนเบิร์ก
อ่า
อืม
นั่นคือที่สุดละการปรับบทบาทของกราเฟนเบิร์ก
เด่นมากนะครับปีนี้
จากที่
เหมือนนักเตะใหม่เอาไง
เออจริงเหมือนนักเตะใหม่เลยครับ
เหมือนนักเตะใหม่
เฮ้ยเล่น box to box ยุคคล็อปจะไหวไหมพอมาอยู่ยุคของอาร์เน่อ
อืม
สล็อตจับมายืนตัวต่ำปุ๊บ
ครับ
คุมจังหวะเกมได้พลิกบอลได้ออกบอลยาวได้ แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับสถิติในการตัดบอล intercept มาเป็นอันดับที่1นะครับ
โอ้โห
สำหรับไรอัน กราเฟนแบร์ก
อืม
ชัดเจนมากๆอันนี้คือถ้าบอกว่าผลงานชิ้นไหนที่ยกขึ้นมาชัดๆเป็น1ข้อเลยเนี่ยข้อนี้ได้เลย
สุดยอด ใช่
ครับ
นะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ